OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้พามาดูนะครับผมฟีเจอร์เขียวที่ติด boost ประจำสัปดาห์นะฮะฟีเจอร์ที่ติด boost ประจำสัปดาห์นะครับผมรู้สึกว่ามีเดบรอยคนเดียวมั้งที่มี 2 เวอร์ชันที่เป็น booster นะที่เป็น2เวอร์ชันน่าจะเป็นเดบรอยคนเดียวว่ะ นะที่สังเกตมานะโอเค ซาร่าด้วยหรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะโอเค ฟอร์ม A อาทิตย์นี้เนี่ยถ้าตัดของอาทิตย์นี้ก็คือเลอาโรดิโกแล้วก็เซโกรามอสออกเนี่ยก็จะมี นูโนซันโตสกับโคพาเมอร์ที่ฟอร์ม A ที่เหลือฟอร์ม B หมดเลยนะ ส่วนฟอร์ม C เนี่ยฟอร์ม C ก็หลายคนนะ แต่ฟอร์ม C ไม่ติด boost นะครับผมฟอร์ม C ไม่ติด boost นะ ฟอร์ม C ไม่ติด boost นะฮะโอเค ฟอร์ม B เนี่ย boost ขึ้น1นะแต่พวกเดบรอยกับจูดเนี่ย101อยู่แล้วนะเดบรอยกับจูด101อยู่แล้วไม่รู้ว่าฟอร์ม A มันขึ้น102หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจยังไม่เห็นนะครับผมยังไม่เห็นนะที่เป็นฟอร์ม A ก็จะมีโคพาเมอร์นะฮะ โคพาเมอร์ เวอร์ชันนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะว่า มัน boost ขึ้นยังไงโอเค boost ปกติ นะปึ๊บ98 98นะครับผม98โอ้โหเมื่อคืนก็เอาอยู่นะกับเมนยูอะ เมื่อคืนมั้ยวะเมื่อคืนหรือมั้งนะกับเมนยูอะ3 ลูกแฮตทริกอะนะ แม่ต่อเวลาจนเกินต่อเวลาจนชนะ เอาจริงนะฮะโคพาเมอร์ฟอร์ม A นะครับผมจิ๊บจาร์ดของจริงแล้วก็มีนูโน่ซันโตที่เป็นฟอร์ม A แต่ก็ overall ไม่ได้สูงเท่าไหร่97แบ็กซ้ายนะครับผมได้ stamina ส่วนฟอร์ม B เนี่ย ก็เยอะพอสมควรในรอบนี้นะมีเดบรอย101อยู่แล้วนะจูด101ซอนเนี่ยไม่แน่ใจว่าขึ้น100หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะ100แหละนะฮะมีโทนี่โครสเนี่ยติดบ่อยว่าฟอร์มมันก็สม่ำเสมอนะพวกเดบรอยโทนี่โครสเนี่ยติดบ่อยนะฮะ ปาวานะครับผมชาร์ลอตนะโกเรสกา นะเกเลโนอย่างเงี้ยมินามิโนะอย่างเงี้ยฟอร์ม B หมดเลยแต่ boost แค่หนึ่ง boost แค่หนึ่งนะแต่ที่เล่นดีๆได้ก็คือเดบรอยกับจูดเนี่ย นะฟอร์ม B ฟอร์ม A ฟอร์มธรรมดาเล่นได้หมดนะซึ่ง stat มันค่อนข้างโหดอยู่แล้วเดบรอยนะเดบรอยขนาดไม่ติด boost ไม่ก็101แล้วดูดิ ไม่ติด boost ก็101แล้วเอาจริง ถ้าติด boost ล่ะ102ว่ะอุ้ยเปิดบอล100ว่ะ นะฮะของจริง นะขนาดไม่ติด boost ดูดิมันก็โหดอยู่เลยนะติดถ้ามี boost เข้าไปอีกโอ้โห102นะฮะจูดล่ะ ถ้าเป็นจูดล่ะ จูดเนี่ย101เหมือนกันนะเขาติด boost ไม่ใช่ติด boost ไม่ติด boost ก็101ว่า stat ของรอบเนี้ยมันเหมือนปรับใหม่อ่ะนะเหมือนปรับใหม่เวลาลงทีมอ่ะนะถ้า stat 85ขึ้นไปมันจะ boost ขึ้น3นะถ้าต่ำลงมาจะ boost ขึ้น2นะมันปรับใหม่นะจูดก็เลย101นะถ้า boost ก็เอ้ยหนึ่งไม่ขึ้นว่ะ เฮ้ย boost ไม่ขึ้นว่ะ นะแสดงว่า boost ไม่ตรงจุด มันเป็นว่ะมันเป็น boost speed ต้น balance stamina ถ้ามัน boost พวกครองบอลจ่ายบอลมันน่าจะขึ้นนะเหมือนเดบรอย นะฮะ101เหมือนเดิมนะครับผมแต่ stat มันก็ต่างนะ นะฮะ เดบรอยเวอร์ชันนี้เอาจริงเวอร์ชันเนี้ยสู้ฟีเจอร์เขียวไม่ได้นะในฟีเจอร์ม่วงอ่ะสู้เขียวไม่ได้เอาจริงนะเอาจริงทั้งจ่ายบอลทั้งอะไรอย่างเงี้ยคือว่าฟีเจอร์เขียวเจ๋งกว่า นะครับผมซอนเหรอ ซอนขึ้นไหมอ่ะ ซอน99ถ้าไม่ติด boost เนี่ย99ถ้าติด boost น่าจะ100ได้อยู่ น่าจะ100ได้อยู่เพราะว่าถ้า boost จริงมัน102ไงนะถ้า boost ฟอร์ม B น่าจะ100ได้อยู่ โรดริโก้ไปโทนี่โครสล่ะ โทนี่โครส98โอ้โห ไม่ติด boost 98ติด boost 99นะฮะ ระบบ boost แบบใหม่เนี่ยแม่งอวยมากอวยนักเตะมากนะ โอเค ปาวานะครับผมปาวาลงสนาม96 boost 99ขนาดรามอสก็99นะ อึ้งเหมือนกันตอนแรกรามอสโอ้โหนึกว่าจะแบบ97 98โอ้โหมัน99จริง นะ98นะครับผม โกเรสกาล่ะ โกเรสกาเป็นกลางรับเวอร์ชันนี้ นะ98นะครับผม98รามอส99จริง99จริงนะดูดิ มันก็ได้อะเกมรับมันก็ไม่ได้แย่และความดุดันมันก็99อ่ะลูกโหม่งกระโดดเงี้ยยังดีอยู่เหมือนเดิม นะยังดีอยู่เหมือนเดิมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับฟีเจอร์ที่ติด boost ประจำสัปดาห์นะครับผมก็มีโคพอเมอร์กับชาร์ลอตที่เป็นเอ้ยไม่ใช่ชาร์ลอตดิซานโตสที่เป็นฟอร์ม A นะที่เหลือก็ฟอร์ม B นะที่เป็นตัวเก่าอ่ะนะจูดกับเบลลิงแฮม ก็ใช้เป็นตัวหลักเหมือนเดิม นะส่วนคนนี้คือของจริงนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วด้วยว่า let's go.